วันนี้ก็เป็นวันที่สองนะของการประพฤติปฏิบัติธรรม ทบทวนการปฏิบัตินิดหนึ่งนะสำหรับโยคีใหม่ เริ่มตั้งแต่เดินมาจากห้อง ถามตัวเองดิ เย็นวันนี้ เดินมาจากห้องนะได้กำหนด ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ หรือว่าขวาซ้ายขวาซ้ายกันบ้างหรือเปล่า นะบางทีเราก็จะมาเอากรรมฐานในศาลาก็ไม่ใช่นะ แต่ทำหรือยัง ยังไม่คุ้นเคยนะนะถ้าขันคนคุ้นเคยนี่จะออกมาเลย สวมรองเท้าเสร็จแล้วก็เดินมาก็ขวาย่างหนอสายตาก็ตกไว้ประมาณสี่ศอกไม่เหลียวซ้ายไม่แลขวา ใจอยู่ที่เท้านะใจไม่ได้อยู่ที่ศาลาแห่งนี้ บางทีใจเรามาอยู่ที่ศาลาละ เลยไม่ได้ดูเท้า เวลาเดินจงกรมหลวงพ่อให้ส่งใจไปดูที่ไหน นะ ส่งใจไปดูที่เท้านะแต่ ไม่ได้ดูรูปร่างสันฐานของเท้านะดูอะไรล่ะ ดูอาการเคลื่อนไหวของเท้านะอันนี้เป็นแบบง่ายๆเนาะ ฉะนั้น ให้สติไว้เดินกลับห้องก็เหมือนกันนะเดินก็เดินช้านะ อาจารย์เห็นนะเดินช้า ถามว่ากำหนดไหม เพราะว่ากรรมฐานมันอยู่ที่ การกำหนด กำหนดเมื่อไหร่ก็เป็นกรรมฐานเมื่อนั้น ไม่กำหนดก็ไม่เป็นกรรมฐานนะจำไว้ขึ้นใจเนาะ พอมาถึงบันไดแล้วก็จะถอดรองเท้าก็กำหนดว่า ถอดหนอถอดหนอ หยิบรองเท้ากำหนดว่า หยิบหนอหยิบหนอนี่แบบง่ายๆนะเนี่ย ขึ้นบันไดว่าไง ยกหนอเหยียบหนอ ยกหนอเหยียบหนอ ลองย้อนดูข้างหลังที่ได้ทำกันหรือยัง นะอิริยาบถย่อยที่สัมพันธ์กับอิริยาบถใหญ่ หลวงพ่อท่านจะใช้คำว่าย่อยในใหญ่ นะต่อเนื่องกัน เสร็จแล้วเดินพอขึ้นบันไดมาเวลาจะเดินก็ต้องเปลี่ยนสเต็ปอีกละ นะขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอนะไปถึงที่วางรองเท้าก็วางหนอ นะกลับตัวก็กลับหนอนะเดินมาที่ประตูก็เหมือนเดิมอีกขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอนี่แหละคือการกำหนดที่ติดต่อต่อเนื่อง พอถึงประตูนะเปิดประตูก็เปิดหนอถ้าโยคีเก่าก็ยกหนอไปหนอจับหนอผลักหนอดึงหนอเป็นต้น อันนี้ความละเอียดจะต่างกันแต่โยคีใหม่ก็แค่มีสติรู้ว่าเราจะทำอะไรนี่ก็ถือว่าเก่งละ เข้าประตูมาอย่าเพิ่งเดินนะเก็บมือก่อนนะเคลื่อนหนอเคลื่อนหนอเคลื่อนหนอถูกหนอเคลื่อนหนอเคลื่อนหนอถูกหนอแล้วก็ค่อยเดิน เดินก็ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ หยิบอาสนะ ก็หยิบหนอ หยิบแล้วก็เดินมาที่นี้ก็เหมือนกันนะ ทุกๆวินาทีทุกๆขณะนะเป็นเรื่องของการกำหนดทั้งนั้นนะ เนี่ยฝึกไว้มีสติทุกๆขณะ นะพอจะปูอาสนะก็เหมือนกันนะ นั่งลงก่อนก็ได้หรือก้มลงปูก็ได้นะ วางเบาๆนะนะอย่าให้มีเสียงดังถ้าเพื่อนเขานั่งอยู่ก็จะเสียงจะไม่ดังรบกวนเพื่อนเขา บางครั้งวางอาสนะอาจารย์นั่งอยู่ข้างหน้านี่ได้ยินอยู่เลยนะ นะคนที่อยู่ใกล้ๆไม่รู้ว่าเป็นยังไงกันนะเนาะ ฉะนั้นวางเบาๆถ้าเราทำช้านะเสียงมันจะไม่มีไง นะต่อไปโอกาสต่อไปก็จะได้เอาวิดีโอการหยิบอาสนะวางอาสนะมาเสริมอีกทีหนึ่ง แต่เราดูโยคีเก่าเป็นตัวอย่างได้นะเราดูอย่างนี้ไม่เสียหายอะไรหรอกไม่ใช่ไปดูอย่างอื่น ดูเพื่อจะเป็นตัวอย่างโยคีเก่าหลายท่านนะปฏิบัติดี จะลุกจะเดินจะนั่งนะก็ทำอย่างที่อาจารย์บอกนี่นะ นะพออาสนะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะมันจะย่อตัวลงก็ กำหนด นะลงก็ลงหนอลงหนออันนี้ก็ให้ได้นะ หัวเข่าถูกก็ถูกหนอเวลาลุกก็จะเป็นลุกหนอลุกหนอลุกหนอ ก่อนถ้าเราเดินมาธรรมดาอาสนะปูไว้เนี่ยเราก็ต้องปล่อยมือก่อน ปล่อยก็ปล่อยหนอปล่อยหนอทีละข้าง นะเสร็จแล้วนั่งลงนะขยับก็ขยับหนอขยับหนอพร้อมที่จะกราบ มือนะที่วางไว้บนข้างล่างจะยกมาวางบนเข่าก็ต้องกำหนดอีก นะถ้าเราไม่กำหนดนะคำว่าสักกายทิฏฐิก็อาจจะไปกิน ต่อไปโยมก็จะได้ฟังเรื่องสักกายทิฏฐิหลวงพ่อจะพูดให้ฟังอยู่บ่อยๆนะกำหนดเมื่อไหร่นะก็ได้กรรมฐานถ้าไม่กำหนดเมื่อไหร่ความรู้สึกว่าเป็นเราก็จะเอาไปกิน ฉะนั้นเรามาปฏิบัติธรรมเนี่ยก็เพียรพยายามกำหนด เวลากราบก็เหมือนกันนะถามเมื่อกี้ผ่านไปแล้วเนี่ยเวลาหลับตาได้กำหนดกันหรือยัง หลับนะอาจารย์นะไม่ใช่ไม่หลับนะแต่ว่าถามเรื่องการกำหนด กำหนดก็คือบริกรรมหลับก็หลับหนอ อันนี้ยังไม่ถึงขั้นสูงเข้าไปนั้นก็ขณะที่หลับตารู้สึกยังไงบ้างที่เปลือกตาที่ปิดขึ้นมานะที่เรากำหนดว่าหลับหนอได้นั้นเป็นตัวสติเฉยๆ แต่ถ้าตัวปัญญามันจะต้องเข้าไปรู้ลักษณะของธาตุ เวลาปิดตาเนี่ยเปลือกตาเรารู้สึกยังไงบ้าง มันเคลื่อนมันไหว หรือว่าเป็นยังไงนะให้สังเกตดูนะ นะหลับตาก่อนเสมอเนาะเมื่อกี้นี้เห็นบางคนยังลืมตาเลยอาจารย์ก็สบตาอยู่นะ กราบแล้วยังลืมตาอยู่นะ ถ้าหลับตามันได้ประโยชน์ตรงไหนเล่านะตรงที่ตาเราไม่เห็นอะไรปิดทวารตา จิตเราก็ส่งไปที่มือได้ชัดเจนมากนะ ไม่ใช่เห็นรูปร่างสันฐานของมือนะ รู้สึกถึงอาการเคลื่อนอาการไหวอาการเคร่งอาการตึงของมือ ลักษณะของธาตุลมในโยมจะเห็นเยอะที่สุดในอิบทย่อยอิบทใหญ่ ลักษณะของธาตุลมมีกี่อย่างจำได้ไหมโยคีเก่า เคร่ง ตึงเคลื่อนไหว มันหนีไม่พ้นหรอกนะเคร่งตึงเคลื่อนไหวยกมือขึ้นมาเนี่ยยกหนอยกหนอยกหนอ แล้วอย่าลืมเวลาสัมผัสมันมีการสัมผัสอยู่ด้วยนะ เวลาสัมผัสตามหลักเขาก็จะให้ไว้อยู่นะมันจะมีอยู่สี่อย่าง รู้สึกเย็นบ้างร้อนบ้างอ่อนบ้างแข็งบ้าง แล้วแต่ว่า สิ่งที่เราไปสัมผัสนั้นเป็นอะไรเนี่ยมืออาจารย์เนี่ยเหนียวแน่แน่แน่ อันนี้ก็เพิ่มธาตุน้ำเข้ามาในการเหนียว มือนี่ก็จะนิ่มถ้าจับไมโครโฟนก็จะแข็ง เนี่ยให้สังเกตดู ท่านใช้คำว่ากำหนดหรือว่าบริกรรมและสังเกตดูอาการไปด้วยถ้าเราทำอย่างนั้นได้นะเราจะไม่เร็ว นะบางครั้งกำหนดเพื่อให้เสร็จ หลวงพ่อท่านจะมีคำคำนี้คือคำของท่านนะ จะทำอะไรก็ตามนะไม่ว่าจะกราบจะเดินจะนั่งจะหยิบจะจับจะทานข้าว อย่าไปทำเพื่อให้เสร็จ แต่ให้เราทำเพื่อให้ได้ ได้อะไร ได้สติได้สมาธิได้ปัญญาและได้อะไรอีก ได้บุญเนี่ยนะเป็นภาวนาใหม่นะและได้บุญ ฉะนั้นคำคำนี้จำไว้เนาะจะทำอะไรก็ตามล้างหน้าล้างให้เสร็จไม่ได้ นะล้างเพื่อให้ได้สติสมาธิปัญญาแล้วก็ได้บุญนะตามวิธีที่เราจะเรียนไปเรื่อยๆ นะศึกษาไปเรื่อยๆ กราบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะขยับตัวนั่งก็เหมือนกันนะการเก็บมือเนี่ย เก็บมืออาจารย์ไม่ค่อยได้บอกเนาะบอกได้แต่ตอนคลายมือคงจะได้กันบ่อยๆแล้วนะ นะคลายสมาธิเนี่ย ได้ยินระฆังแล้วได้ยินเสียงฆ้องก็ได้ยินเนาะได้ยินเนาะก่อน นะเสร็จแล้วก็ค่อยขยับนะ ตามอาการที่ฝึกไว้ มีบทย่อยอย่างนี้นะนะลองฝึกไว้นะ ทานอาหาร วันนี้โยคีใหม่ได้หนอกันเยอะหรือยังเนี่ยโยคีเก่าคงเข้าใจแล้วเนาะ ละเอียดยิบเลยนะตักหนอ มาหนออ้าหนอใส่หนอ ปิดหนอ ดึงหนอ ลงหนอ วางหนอ หลับหนอแล้วก็เคี้ยวหนอเคี้ยวหนอเคี้ยวหนอ อันนี้สำหรับโยคีเก่าโยคีใหม่ก็ลองดูที่ว่าทำได้ขนาดไหน เวลาสอบอารมณ์อาจารย์ก็จะถามว่าเออทานอาหารเนี่ยกำหนดยังไงบ้าง นะมันก็จะได้ตามที่เราฝึกไว้บางคนก็ได้สองสาม นะสองสามหนอก็มีนะบางคนก็ได้แต่ว่าหนอที่เราควรจะได้มากที่สุดก็คือตอนเคี้ยวนะ เคี้ยวหนอเคี้ยวหนอเคี้ยวหนอ ตักหนอในสำหรับปีใหม่ตักหนอมาหนอเนี่ยมาตักหนอแล้วทั้งใส่ทั้งมาเนี่ยสำหรับโยคีใหม่ แล้วก็วางก็วางหนอ แล้วก็เคี้ยวหนอเคี้ยวหนอเคี้ยวหนอ นะเคี้ยวแล้วก็ กลืนก็กลืนหนอนะ ทานอาหารนี่สำคัญนะอย่าไปรีบเนาะ นะค่อยๆทานไปค่อยๆฉันไปพระเราก็เหมือนกัน ไม่มีสวดปฏิสังขายโยนะครับนะใครไม่ต้องไปสวดนะ กำหนดอย่างเงี้ยยิ่งกว่าปฏิสังขายโยอีกปฏิสังขายโยบางทีเราก็ไม่รู้คำแปล นะว่ากินเพื่ออะไรฉันเพื่ออะไร แต่ถ้าเรากำหนดอย่างนี้นะมันคุมหมดเลยนะ นะได้ทั้งสติได้ทั้งสมาธิได้ทั้งปัญญา นะวิธีการอะไรที่นะที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนอื่นก็ตัดออกมาก่อน ตัดแล้วไม่ใช่ว่ามันไม่มันเสียนะมันเราก็เอาเสริมตัวการกำหนดเข้าไปนะ ตื่นนอนเข้านอนก็เหมือนกันนะนะดูในหนังสือคู่มือโยคีนะ ถ้าใครไม่เข้าใจ เดินไปที่เตียงก็ดี ตื่นมาตอนเช้าก็ดีนะให้ฝึกไว้อาบน้ำแปรงฟันล้างหน้าอยู่ในคู่มือโยคีหมดอะ ถ้าเราสงสัยก็ลองไปเปิดดูนะแล้วก็ลองทำดูนะแล้วก็ครูบาอาจารย์ท่านก็จะค่อยๆสอนไปแต่ละวันแต่ละวันจะไม่มากนะ สำหรับวันนี้หลวงพ่อจะขยายในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติธรรมต่อนะนะในเรื่องของการกำหนด นะวิธีกำหนดกำหนดอย่างไรขอบเขต นะกำหนดถึงไหนถึงไหนแล้วก็การปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต นะก็ได้เวลา นะพอสมควรก็จะให้ฟังเวลาฟังเทศน์หลวงพ่อต้องมีส่วนร่วมสามอย่างอะไรบ้างหนึ่ง ท่านถามอะไรให้เราตอบสอง หลวงพ่อให้ว่าอะไรให้เราว่าตาม สามล่ะ ตั้งใจฟังตั้งใจจำตั้งใจนำไปประพฤติปฏิบัตินะ